ถอดบทเรียนสาววัย 35 มะเร็งกระเพาะลุกลาม เซลล์แพร่ทั่วช่องท้อง ดร.หลินเซียงหง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตับ ถุงน้ำดี กระเพาะ และลำไส้ เปิดเผยกรณีหญิงวัย 35 ปีที่มีอาการปวดกระเพาะเรื้อรังกว่า 6 เดือน ก่อนตรวจพบมะเร็งกระเพาะอาหารระยะลุกลาม ระหว่างผ่าตัดพบว่าเซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปทั่วช่องท้องจนไม่สามารถผ่าตัดได้ ทั้งที่ผู้ป่วยไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ แต่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะ และรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา ดร.หลินระบุว่ามะเร็งกระเพาะอาหารไม่ได้เกิดเฉพาะในผู้สูงอายุ โดยราว 15% พบในคนอายุต่ำกว่า 40 ปี และมักเกิดในเพศหญิงในลักษณะ
Poorly differentiated gastric cancer.
ซึ่งแพร่กระจายรวดเร็ว และเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองได้ง่าย ผู้ป่วยมักมาพบแพทย์ในระยะท้าย เพราะอาการช่วงแรกไม่เด่น เช่นแน่นท้อง เรอบ่อย หรือเบื่ออาหาร แพทย์เตือนว่าผู้ที่มีความเสี่ยง เช่น ติดเชื้อ
H. Pylori.
มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หรือชอบกินอาหารปิ้งย่างรมควัน ควรเข้ารับการตรวจร่างกาย และส่องกล้องตั้งแต่เนิ่นๆ หากมีอาการปวดแน่นท้อง หรือเบื่ออาหารเรื้อรัง ไม่ควรละเลย เพราะอาจเป็นสัญญาณเตือนของมะเร็งกระเพาะอาหาร
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998